แพรจะจับเวลาให้ดูนะคะว่าแพรจะม้วนผมใช้เวลากี่นาทีในเวลาเร่งรีบนะเดี๋ยวจับเลยนะ กด เริ่มวันนี้แพรจะมาสอนทุกคนม้วนผมในเวลาอันรวดเร็วนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาทำผมนานต้องตื่นมาทำผมตอนเช้าแล้วไปทำงานเริ่มแรกนะคะก็คือต้องมีแกนม้วนใหญ่แบบ 32mm เนี่ยขนาดกำลังพอดีนะเพราะจะทำให้เราม้วนผมได้เยอะที่สำคัญคือเราต้องเปิดไฟแรงสุดไว้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้อุณหภูมิต่ำเนี่ยมันจะทำให้ม้วนผมช้าอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือต้องมีกิ๊บหนีบผมเดี๋ยวแพรจะจับเวลาให้ดูนะคะว่าแพรจะม้วนผมใช้เวลากี่นาทีในเวลาเร่งรีบนะเดี๋ยวจับเลยนะ กด เริ่มแรกนะคะเราแบ่งผมออกเป็นครึ่งหัวก่อนถ้าเรารีบนะคะเราแบ่งแค่2ชั้นก็พอ ข้างล่างนะคะเราจะม้วนทีเดียวเลย นี่ ไม่มีการแบ่งช่อใดๆเพราะว่าเราใช้แกนม้วนที่แบบลอนใหญ่อยู่แล้วเราจะม้วนทีเดียวเลยแต่เราจะม้วนนานขึ้นมานิดนึง ตอนนี้ก็40วิแล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลานะคะเราต้องเปิดแกนม้วนไว้ก่อนสมมุติว่าเราจะไปแปรงฟันอย่างเงี้ยเราเปิดความร้อนไว้เลยสูงสุดแล้วก็ตอนที่กลับมาทำอ่ะเราก็จะได้ม้วนผมได้พอดีอ่ะ ได้1ลอนแล้วนะคะต่อไป ตอนนี้1นาที14วิ15วิละจะเซ็ตครึ่งหัวแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราใช้แกนที่มันลอนเล็กกว่านี้เราจะไม่สามารถม้วนผมแบบทีละเยอะๆแบบนี้ได้นะคะมันก็จะเสียเวลาใครที่ม้วนผมประจำประจำนะแล้วผมยิ่งเยอะนะแนะนำให้ใช้แกน 32mm ขึ้นไปนะคะ เป็นลอนแล้วเห็นไหมต่อไปเราจะปล่อยผมข้างบนด้านบนเนี่ยเราจะม้วนประมาณ3ช่อฝั่งละ3ช่อนะคะ แพรจะเป็นคนผมเยอะแบบกลางๆนะคือแบบไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะเกินไปก็ถ้าแบ่งครึ่งหัวข้างล่างอะม้วนรอบเดียวส่วนข้างบนเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3ช่อต่อฝั่งหนึ่งเราจะใช้เวลานานหน่อยนะคะต่อ1อันเพราะว่าเราผมเยอะ เห็นไหม ต่อไปช่อที่2ตอนนี้2นาที56แล้วก็จะใช้เวลารวดเร็วมากๆในการออกไปทำงานไปเรียนนะคะ โอเค ตอนนี้3นาที27วิ โอเคฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาม้วนฝั่งนี้ต่อ ตอนที่เราม้วนเราจะมาดูลอนฝั่งนี้เห็นไหม มันจะได้ลอนแบบคลายๆตอนนี้4นาที12วิ ตอนนี้4นาที37วินะคะ เสร็จแล้วหยุดก่อนใช้เวลา4นาที57วินาทีนี่นะคะม้วนเสร็จแล้วทั้งสองด้าน เห็นไหมว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวมากๆใครที่ม้วนนานๆอ่ะก็ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้กันนะคะแล้วถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเหลือเราอยากจะมาม้วนผมข้างบนเพิ่มก็ได้เนี่ยถ้าสมมติแพรมีเวลาเหลือนะแพรก็จะม้วน ก็เราสามารถม้วนผมในเวลาอันรวดเร็วได้จริงๆนะคะ5นาทีก็คือออกจากบ้านได้เลยใช้เวลาแบบอย่างมีประโยชน์และรวดเร็วมากๆลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แพรด้วยค่ะ